ศูนย์สงครามพิเศษทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดป่าธรรมโสภณ ได้ยอดเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระครูภาวนาโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสภณ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พร้อมด้วยคุณธนพันธ์ นาคนคร ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดป่าธรรมโสภณ ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดป่าธรรมโสภณ ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อสมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมและกำแพงวัด และถวายกำลังใจแด่ศาสนทายาท โดยเจ้าภาพกฐินสามัคคีกับทางศูนย์สงครามพิเศษ ประกอบด้วย พลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ คุณธนพันธ์นาคนคร ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ประธานกรรมการอุปถัมภ์ พลตรีณรงค์ฤทธิ์คัมภีระ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พร้อมด้วย พันโทหญิงสุกุมาพรคัมภีระ พลตรีอิสราดำรงศักดิ์ ผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษ พร้อมด้วยคุณสุภัทราดำรงศักดิ์ พลตำรวจเอกดรชัยพรพานิชอัตรา แพทย์หญิงจีรทัศน์พานิชอัตราพลตำรวจตรีพนันชัยชื่นใจธรรม และครอบครัว คุณพ่อชัยสิทธิ์กรมลี เตียละออง แม่ประเสริฐเจริญญาติ คุณสมศักดิ์ คุณจินทนา จิตดิพลังศรี พร้อมบุตรและธิดา บริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด พลเอกจงรัก คุณนายวันเพ็ญหนองบัวล่าง และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์เพื่ออนุโมทนาบุญในพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีในครั้งนี้ โดยยอดเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทครับ
ได้หนึ่งล้าน สี่แสน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท สาธุ อนุโมทามิ
ถวายท่านไป จะได้บุญญาข้าวของเหล่านี้ที่ท่านทำบุญ จะได้ประมูลเป็นทุนเงินตราถวายให้วัดจัดซ่อมศาลาและกุฏิพระที่ชำรุดทรุดโทรมร่วมกันศรัทธาร่วมสามัคคีทั้งน้องทั้งพี่คุณญาติคุณโยมและวัดของเราที่เก่าสุดโทรมจะสำเร็จสมน่าภาคภูมิใจสมกับธรรมะพุทธภาษิต ที่ท่าน ลิขิตสอนคนรุ่นหลัง ว่าสัพเพสังกภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความสามัคคีนี้เป็นสาเหตุ ยังความสำเร็จสมเจตนาผมขออำนวยอวยพรให้ท่าน จงพ้นภัยพานพยาโลกาท่านที่ทำบุญ ให้คุณมีสุข อย่าได้มีทุกข์ทุกข์เข็นสักคราทั้งเงินทองไหลมา เข้ากระเป๋าเจ้าประคุณ